ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างก็มาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า ไปมื้อนี้สาวสว่างสิพากัน พาไปไสน้อมื้อนี้สิพากันไปไสน้อมื้อนี้น้อ <laughs> ม่วนจิตอาสาสิพากันไปไสพี่น้อง ไปซอยคุณหมอพี่น้อง ทางเทศบาล โอ้ย เป็นจั่งใดกันแน่พี่น้อง สบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ กล้องมันก็อาจสิอันนี้ สาวสว่างกันถ่ายผู้เดียวพี่น้อง บ่มีผู้จับกล้องให้ <laughs> ถ่ายผู้เดียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไป สาวสว่างก็สิไปร่วมตัวกันในบ้านเลย เด้อ พาพี่พาน้องขี่มอเตอร์ไซค์เลาะได้บัดนี้ มอเตอร์ไซค์เลาะไปนำเจ้าคุ้มเขากันพี่น้อง ออกมาถนนใหญ่ เสียงก็อาจสิบ่ชัดเจนปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เสียงก็อาจสิบ่แจ้งปานใด สว่างแดด มา พาขี่รถเลาะ <laughs> พาขี่รถเลาะชมอำเภอสว่างแดนดินพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดิน สาวสว่างก็เลยพาขี่รถเลาะ <laughs> ไปซอยคุณหมออีกก่อนพี่น้อง หาซอยคุณหมออีกก่อน สาวสว่างก็ได้ ชมเบิ่งอำเภอสว่าง สว่างแดน ฝากกดติดตามเด้อ สว่างคนอีสานพี่น้อง นะ รถแล่นลุ่นลั่นลุ่นลั่นเด้อบัดนี้พี่น้อง ออกมาถนนใหญ่นิดนึง สาวสว่างก็ได้ ฮอดคิดถึงพี่น้องทุกผู้ทุกคนนี่แล้ว สาวสว่างค่ะ ไป พี่น้อง กันเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศ สาวสว่างพาขี่มอเตอร์ไซค์ลัดเลาะพี่น้อง ลัดเลาะ ลัดเลาะ เป็นโรงเรียนพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดินพี่น้อง โรงเรียน นะ สว่างแดนดินพี่น้องเรียนมัธยม เตรียมอุดมก็มีอยู่พี่น้องมีสองโรงเรียน เตรียมอุดมก็มี ภาพบรรยากาศ ทั้งคุณก็จะแม่นนั่น ปั๊มน้ำมันทั้ง เลาะเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างพาเลาะ ยายมูลกะถาอยู่บ้านพี่น้องมื้อนี้แม่ชีก็สิมาบ่สำบายแม่ชีก็ได้ เพิ่นนั่นลูกเพิ่นก็เลยสิมาส่ง บ่สำบายก็ไง ได้สงสัยได้เขาต้องหลาย เมื่อยเด้ นะเลาะมาทางนี้พี่น้อง ลัดเลาะไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศ อำเภอสว่างแดนดินพี่น้องสาวสว่างค่ะ ฮอดที่คนพี่น้องนี่ละรอ จะมาถ่ายให้พี่น้อง สาวสว่างก็ได้ มา ลัดเลาะมาพี่น้อง มาคือหลายขนาด หมามันไล่พี่น้อง เฮ้ย นั่งพี่น้อง เขาสว่างมาถึงทางแล้ว ย่านหมา ย่านหมาพี่น้อง นั่งที่เอา เลาะมันซอย มื้อนี้แดดพี่น้องบ่มีฝนมื้อนี้แดดแดด บ่มีฝนมื้อนี้ แดดพี่น้อง <coughs> คิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อเป็นจังไดก็ได้ ก็อยาก มา พูดมาจากับพี่กับน้องเฮานี่ล่ะ ฮอดคิดถึง สาวสว่างก็ได้ จั่งใดกะ จั่งใดกะเบิ่งกันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งกันไป ไปทางนั้นมันมีหมาเพิ่นปล่อยออกมาพอดีพี่น้อง จากในเฮือนเพิ่นพอดีโคม มันสี่ห้าตัว เพิ่นสาวสว่างก็ย้านเนาะ มาทางที่ก็เฮาซะก่อน มารวมตัวกัน เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิออกมาพี่น้อง <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัย เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิออกมา ก็เลยอันนี้ ก็เลยได้มารวมตัวกันพี่น้อง คุณแม่ชีก็สิมามื้อนี้ก็ได้ บ่สำบาย สิมาก่อนนัด เมื่อยว่าซั่น หายใจบ่อิ่ม ลูกชายเพิ่นก็เลยสิมาส่งซะก่อน ซั่นว่า อยู่สายๆ นี่ล่ะติจั่งสิมา แล้วก็ว่างก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้ถ่าอยู่ หยังก็ไปซื้อเอาเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อเขาก็บ่กินข้าวนำ เขาก็ฟ้าวเมือนะ มาส่งแม่ชีแล้วก็ฟ้าวเมือ <laughs> คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามแหน่ กดอันไลค์กดแชร์ให้สาวสว่างแหน่เด้อ สาวสว่างคนอีสานนี่ล่ะ คิดฮอดพี่น้อง คิดฮอดพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ป้าน้าอานี่ล่ะ ขอฝากแหน่ เป็นใดก็ได้ <laughs> ขอบกัน ขอบกันพูดกันคุยกับพี่กับน้องนี่ล่ะ มันสิยากเวียกหมดมื้อนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ซุมื้อก็หมดมื้ออยู่ แต่ว่ามื้อนี้มันสิได้เวียกหลายกว่าซุมื้อว่าเถาะไป <laughs> ก็เลยได้มาพูดมาจากับพี่กับน้องเฮาแต่เช้าแหน่ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะ เด็กน้อยเข้าโรงเรียนหมดแล้วพี่น้อง ก็ผ่านมาอีกโรงเรียนหนึ่งเลยเด้บัดนี้พี่น้อง <laughs> หาขี่รถเลาะจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย สาวสว่างก็ยามมีเวียกไปก็เลาะ เลาะไปนั่นเลาะไปนี่คือกันเด้อพี่น้อง เข้าพรรษาลาพระเจ้าก็คือสิบ่ได้ไปวัดไปวาดอก ต้องเบิ่งพี่น้อง ก็สิแม่นนั่น ก็สิแม่นนั่น เข้าพรรษาก็สิยากนะพี่น้อง พาคุณยายไปหาหมอเนาะ สาวสว่างสิเบิ่งเบี้ยนี่ให้คุณยายก่อน ฝนตกนำมันก็บ่มีเบี้ยพี่น้อง มาหาเบี้ยบักแดง เบี้ยบักแดง เม็ดมันหล่นค่ะ มันป่งหั้นนะพี่น้อง ก็เลยเสียนอันนั้น ก็เลยจะไปเพาะเอาไปปลูกนะ ยายจะไปเพาะไปปลูกไว้ จะไปปลูกให้สวน ลูกหลานพี่น้องผู้ใดอยากปลูกก็ปลูกหั้นนะพี่น้อง <laughs> ยามพี่น้องลูกหลานมา ยายลาวก็เอาเบี้ยให้ สิได้ไปซื้อดินผสมใส่ปุ๋ยให้เพิ่นอีกอยู่เด้ ไปซื้อให้แหน่เด้อว่าซั่น ไปกรอกได้เทื่อละ 30 ถุง พี่น้องเอ้ย คุณยายก็ได้ กรอกได้เทื่อละ 30 เลาะไปเลาะมาอยู่ล่ะพี่น้อง สาวสว่างก็ได้ ฮอดคิดถึงพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ เป็นจั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ สาวสว่างคนอีสานเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ คำพูดวาจาการกระทำอันใดผิดพลาดประการใด สาวสว่างก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะสวัสดีจ้า